สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปทิตา แก้วพิชัยค่ะ วันนี้จะมาทำโอวัลตินค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีช้อน แก้ว โอวัลติน แล้วก็น้ำร้อนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่โอวัลตินเข้าไปในแก้วค่ะ โอวัลตินนะคะเป็นตัวละลายค่ะ แล้วเราก็ไปใส่น้ำร้อนค่ะ เดี๋ยววางนะคะ ใส่น้ำร้อนแล้วต่อไปเราก็คนค่ะ น้ำร้อนนะคะคือตัวทำละลายค่ะ พอเราคนจนเข้ากันเราก็จะได้โอโอวัลตินค่ะ ที่เป็นสารละลายค่ะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันใหม่นะคะ ผงโอวัลตินเป็นตัวละลาย น้ำร้อนเป็นตัวทำละลาย แล้วโอวัลตินที่เป็นน้ำนะคะ เป็นสารละลายค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ